สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เทียบให้ดูชัดๆ จำนำข้าวประกันรายได้ข้าว อะไรดีกว่ากัน เพื่อไทยประชาธิปัตย์ข่มกันสุดฤทธิ์ ราคาข้าวตกต่ำเป็นเหตุ เพื่อไทยประชาธิปัตย์ข่มกันสุดฤทธิ์ ชี้หากยิ่งลักษณ์ยังอยู่ ไม่ปล่อยให้คนไทยต้องลำบาก โดยเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน นางสาวธีรารัตน์ สำเร็จวานิช สสกรุงเทพมหานคร โฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่า สถานการณ์ราคาข้าวเปลือกตกต่ำในขณะนี้ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเป็นอย่างมาก วันนี้ราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ขณะที่ข้าวที่มีความชื้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่ถึง หกพัน บาทต่อตัน แต่ขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดทำให้ข้าวมีความชื้นสูง จึงถูกกดราคารับซื้อให้ต่ำกว่าราคาที่กำหนดไว้ แม้จะมีโครงการประกันส่วนต่างของกระทรวงพาณิชย์ แต่ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้น ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ และแม้รัฐบาลจะกู้เงินมามากกว่า ห้าจุดแปด ล้านล้านบาท แต่รัฐบาลไม่เคยให้ความสำคัญกับชาวนาเลย กู้เงินจำนวนมหาศาลรัฐบาลนำไปใช้ในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์และอื่นๆ ซึ่งเป็นภาษีของประชาชน และเป็นภาระหนี้ที่แม้แต่ชาวนาก็ยังต้องรับภาระหนี้นี้ด้วย ส่วนนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐหาเสียงไว้กับประชาชนว่าจะช่วยเหลือชาวนา ทั้งในเรื่องต้นทุนการผลิตและราคา ไม่ถูกนำไปสู่การปฏิบัติ เป็นได้แค่สร้างภาพลวงตาให้ประชาชนหลงไปกับคำพูดของพรรคการเมือง ที่เสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น นางสาวธีรารัตน์กล่าวอีกว่า เวลานี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐบาลควรมีมาตรการแก้ไขปัญหาราคาข้าวให้กับชาวนาที่ชัดเจนมากกว่านี้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวต้องประสบปัญหาการขาดทุนจากราคาที่ตกต่ำมาตลอด ประกอบกับค่าครองชีพและราคาสินค้าอื่นกลับปรับราคาสูงขึ้น จนทำให้หลายครอบครัวต้องตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ต้องขายทรัพย์สิน ขายที่นา เพื่อพยุงชีวิตให้อยู่รอด ชาวนาคือเส้นเลือดหลักหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยและคนทั่วโลก ข้าวจากประเทศไทย สร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาล ทุกวันนี้ชาวนาจำนวนไม่น้อย บ่นคิดถึงโครงการจำนำข้าว ที่เคยเป็นที่พึ่งหลังเก็บเกี่ยวข้าว มีรายได้ที่แน่นอน หากนายกยิ่งลักษณ์ยังดำรงตำแหน่งอยู่ คงไม่ปล่อยให้คนไทยลำบากแบบนี้ด้านนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่มีพรรคการเมืองออกมาพูดถึงเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุว่าชาวนาไทย คิดถึงโครงการรับจำนำข้าวนั้นว่า หลักการของพรรคการเมืองที่ดี ไม่ควรแสวงหาประโยชน์ในทางการเมือง โดยบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงในปัจจุบัน พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทราบดีว่า โครงการประกันรายได้ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ผลักดันจนเป็นนโยบายรัฐบาลที่เกิดผลสำเร็จเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร ซึ่งนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคในฐานะรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ตั้งใจทุ่มเททำงานให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตลอดมา โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีตัวเลขที่เป็นข้อมูลที่สำคัญ คือช่วยเกษตรกรมานับตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่ มีจำนวนเกือบ ห้า ล้านครัวเรือน ในยามที่ราคาข้าวตกต่ำ เกษตรกรจะได้ส่วนต่างจากราคาข้าวที่ตกต่ำนั้น เงินทุกบาทจะโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรง เป็นหลักประกันได้ว่ารายได้ของเกษตรกรต้องอยู่ได้ และที่สำคัญ ไม่มีการทุจริตจากงบประมาณในโครงการประกันรายได้เลยแม้แต่บาทเดียว เพราะเงินส่วนต่างถึงมือประชาชนทุกบาททุกสตางค์ และการทำงานเชิงรุกของนายจุรินทร์จะมีมาตรการเสริมนอกเหนือจากเรื่องส่วนต่างที่ต้องจ่ายชดเชยแล้ว เช่น การผลักดันการส่งออก การช่วยโรงสี สหกรณ์ หรือเกษตรกรเก็บข้าวไว้ในช่วงที่ราคาไม่ค่อยดี โดยมีเงินชดเชยให้ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อเก็บข้าวไว้ขายในยามที่ราคากระเตื้องขึ้น และหากราคาข้าวลดลงต่ำกว่ารายได้ที่ประกัน เช่นข้าวหอมมะลิ ประกันรายได้ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือข้าวเปลือกเจ้า ต่ำกว่าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ยังมีเงินส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยชดเชยให้อย่างน้อย เกษตรกรก็มีหลักประกันในบางช่วงเวลา ราคาอาจจะลงไปถึงกิโลกรัมละ เจ็ด บาท แต่หลักประกันจากนโยบายประกันรายได้ กรณีข้าวเปลือกเจ้า ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ สิบ บาท หรือข้าวหอมมะลิ ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ถ้าราคาไม่ถึงก็จะมีเงินส่วนต่างให้อย่างแน่นอน นายราเมศกล่าวตอนท้ายว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทราบรายละเอียดต่างๆนี้ดี และทุกคนก็ยอมรับว่าโครงการประกันรายได้ทำให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้ ไม่อยากให้มีการนำข้อมูลที่บิดเบือน มาโจมตีหาประโยชน์ในทางการเมือง เพราะถ้าจะให้พูดถึงโครงการจำนำข้าว ก็จะมีการโต้แย้งไม่จบสิ้น เพราะเรามีความเชื่อที่แตกต่างกัน พรรคคิดว่าการประกันรายได้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ไม่บิดเบือนกลไกตลาด ไม่มีการทุจริตเพราะเงินถึงมือเกษตรกรโดยตรง ส่วนจำนำข้าวนั้นชัดเจนว่าเป็นโครงการที่บิดเบือนกลไกการตลาด มีกลุ่มคนแสวงหาประโยชน์ มีการทุจริต ตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มโครงการ จนมีคนติดคุก หนีคดีหัวซุกหัวซุน ฉะนั้นเราอย่ามาโต้แย้งเรื่องเหล่านี้กันอีกเลย ไม่มีประโยชน์ พรรคเชื่อมั่นโครงการประกันรายได้ มีความยั่งยืนต่อพี่น้องเกษตรกรและประเทศชาติ ผลประจักษ์ด้วยจำนวนเกษตรกรผู้รับประโยชน์ ดีกว่าจำนำข้าวอย่างแน่นอน คนในประเทศหากหลับตา คิดถึงจำนำข้าว ก็จะเห็นคุกตารางนักโทษเท่านั้นที่ลอยมา งานนี้ดิ้นไม่ออกกำกำลังไล่ล่าด่วน ศาลฎีกา มีมติเสียงข้างมาก สั่งปรินา หยุดปฏิบัติหน้าที่กมธ.โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลฎีกา สนามหลวงองค์คณะศาลฎีกาได้ออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีครั้งแรก และตรวจพยานหลักฐานคดี ที่ปปช.ยื่นร้องนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม ทั้งนี้ในการนัดพิจารณาคดีในวันนี้ ปปช.ยังได้ยื่นคัดค้านการดำรงตำแหน่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวปรินา เนื่องจากเห็นว่าศาลได้สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสแล้ว ซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาเสียงข้างมากได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่าการดำเนินการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นหน้าที่ของสภา การทำหน้าที่กรรมาธิการวิสามัญจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของสสดังนั้น เมื่อนางสาวปรินาได้รับคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จึงไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมาธิการได้ ส่วนกรณีที่นางสาวปรินาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากระบวนการยื่นคำร้องของปปช.ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่ผ่านมติของคณะกรรมการปปช.นั้น ศาลเห็นว่ามิใช่บทบัญญัติที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ จึงไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยกคำร้อง ขณะที่นายทิวาการกระสังทนายความของนางสาวปรินาได้กล่าวว่ากรณีที่ศาลระบุว่านางสาวปรินาไม่อาจปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการได้นั้นถือเป็นมาตรฐานใหม่ เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยมีศาลชี้ขาดว่าผู้ที่อยู่ระหว่างสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเป็นกรรมาธิการไม่ได้แต่กระบวนการแต่งตั้งนางสาวปรินาเป็นกระบวนการโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งมีการเสนอชื่อผ่านสภาและได้รับความเห็นชอบ โดยนางสาวปรินาไม่ได้เข้าไปเป็นเองดังนั้นจึงไม่ส่งผลทำให้งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องเป็นโมฆะและไม่ผูกพันใดๆเป็นเพียงแค่การสร้างมาตรฐานใหม่เท่านั้นแต่หากมีข้อสงสัยในประเด็นนี้ควรจะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเพื่อความชัดเจนเพราะคำวินิจฉัยของศาลฎีกาไม่ได้ผูกพันทุกองค์กรรวมถึงรัฐสภา ขณะที่นางสาวปรินายืนยันว่าเคารพการตัดสินใจของศาลส่วนจะส่งผลต่อการหาเสียงเลือกตั้งที่ขณะนี้มีกระแสเรื่องการหาเสียงนั้นยืนยันว่าไม่กังวลเพราะระหว่างที่ตนหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยศาลกำหนดการไต่สวนปปช.โจทก์ทั้งสิ้น สิบสอง ปากโดยกำหนดไต่สวนพยานโจทก์ในวันที่ แปด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกห้า ขณะที่พยานของนางสาวปรินาพยานผู้ถูกร้องมีทั้งหมด สิบ ปากกำหนดไต่สวนวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคม ปี หกห้า และ แปดถึงสิบ มีนาคม ปี หกห้า โดยวันนัดพยานให้พยานมาศาลตามนัดทุกนัด มิเช่นนั้นจะถือว่าไม่ติดใจในการให้ถ้อยคำพร้อมนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ เจ็ด เมษายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้วก็เงินเดือนที่รับไปแล้วนั้นต้องคืนด้วยนะนั่นคือภาษีของประชาชน สมควรแล้วล่ะต้องโดนซะบ้างกรรมเริ่มทำงานแล้วอย่าเล่นกับกรรมอย่าสวนสังคมที่ดีงามทุกข์จะตกแก่ผู้เย่อหยิ่งและยโส ด้วยความยินดีนะครับเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยล่ะครับเป็นบุญของประเทศไทยจริงๆเป็นข่าวที่ดีที่สุดในวันนี้เลยล่ะค่ะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและประชาชาติธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม